456 Channel สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ซานิวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย168 ดากอนเนาะครับเนาะ สำหรับค่าย168 ดากอนนะครับเขาก็จัดกิจกรรมต้อนรับปีใหม่นะครับแจกเครดิตฟรี100ไม่จำกัดยุทธนะครับผมนะส่วนรายละเอียดผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมนะจังไหนก็เข้าไปเบิ่งกันเอาเด้อนะครับผม เห็นหลายคนนะครับถามหาเครดิตฟรีนะครับผมไปเจอกิจกรรมดีๆก็เลยถือมาฝากเลยแล้วกันเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะครับผมมาอยู่กับเส้นทางกองจองเหมือนเดิมนะครับคอยก็ได้ <laughs> เล่นมันจะอยู่นี่ละนะครับผม สวยเอาละครับผมจังหวะนี้หน้าแดงมากับบักก็ไปเอาตามด้วยหน้าเขียวสวยๆงามๆคูณออกก็เอฟก็สิครับผมเอาหน้าแดงเต็มจอก็เอฟก็สิครับผมบักใหญ่ๆเน้นๆ เรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกเลยนะครับ เอาบางนี่ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมช็อตใหญ่ๆเน้นๆนะครับ <laughs> รางวัลแบบเบิ่มๆนะครับ อลังการงานสร้างแท้ๆเลยนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับผมกับเส้นทางกองจวงนะครับ จังไหนก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับก็จังไหนก็ไปติดต่อกันเลยนะครับผมนะ เล่นเสียยุทธนึงแล้วก็ไปเอายุทธนึงมาเล่นนะครับผมเสียข่อยนี่ข่อยเสียมือเรื่องมันนี่ <laughs> สายล่าเขารู้กันดีนะครับผมนะ สายล่าสายล่านะครับผม ไปกันเรื่อยๆครับผมมือเศร้านี่ภาคสองครับผมอันนี้ภาคหนึ่งครับผม <laughs> บ่ภาคหนึ่งกับภาคสองอยู่นี่ละข่อยก็ได้ บ่ไปใส่ดอก สวยเอาแล้วไงจังหวะนี้วายแตกคู่มาจากสีมาดอกนี้นะครับผมบักเข้าไปบิต่อบิแตนไม่เอ่ย เอามาอีกครับผมต่อเนื่องปักเข้าไปนะครับบิต่อบิแตนไม่เอ่ยเอาเรียบร้อยครับผมสวยงาม โบนัสลงพร้อมครับผม บังใหญ่แตกพร้อมนะครับผมนะแตกก่อนเข้าโบนัสเอาบางนี้กับรางวัลก้อนตัวนะครับสวย ช่วงนี้ก็บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมนะเสียงแหบเสียงแห้งก็ขออภัยทีเด้อ <laughs> ก็ใกล้ปีใหม่แล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ย ใกล้ได้จุดพลุจุดหยังกันแล้วล่ะครับผม ข่อยซ้อมคอตั้งแต่วันที่25พุ่นแล้วนะครับผม25ซ้อมคอ26ซ้อมคอ27ซ้อมคอ28ก็ซ้อมคอนะครับผมนะ29ก็ซ้อมคอนะครับ30ก็ซ้อมคอนะครับผม <laughs> ซ้อมหลายมือบด 31กระสอบคอนะครับผมวันที่1นี่เก็บขวดพี่น้องเอ้ยเก็บขวดขาย หวายแตก3สวยๆงามๆเลยครับผมเว้ยดอกนี้ก็เอฟก็สิครับผมมีต่อมีแตนไปเลยเอาบักเข้าไปนะครับผมมีไปเลย เว้ยเรียบร้อยนะครับผมนารางวัลใหญ่แตกเลยนะครับเอ้าบังนี่ก็ซุปเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม ก็เห็นไปได้กันมาหลายคนแล้วนะครับผมนะไอ้เครดิตฟรีนะครับผมนะเห็นได้ถอนกันหลายคนมากเลยนะครับผม <laughs> เอาค่ายนี้ก็ระบบโอเคนะครับผมนะ เหลือ4 สปินสุดท้ายแล้วครับผมตอนนี้ก็ฟาดไปเป็นแสนแล้วล่ะ ขอให้จักบังเลยนะ บังยังไงจักบังเลยนะ เฮียดคักๆเนี่ยบังยังไงเนี่ย โอเคนะครับจบข้อรอดนะครับตูมเดียวเน้นๆนะครับจบไป100,000วันเจี๊ยบนะครับผมนะก็200กว่าเท่านะครับ โอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันเส้นทางกล่องจ่องนะครับพี่น้องเนาะตุนจองมึนนะครับก็ฟาดไป160,000แบบเน้นๆเลยเนาะครับเนาะ ไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าครับพี่น้องเอ้ยแตกแล้วก็พากันแยกย้ายเนาะครับเนาะเอาป้ายป้ายป้ายเอาข้ามุย